ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ โครงการวันสตรีไทยรวมพลังสตรีเพชรบูรณ์ร้อยดวงใจเทิดไท้แม่ของแผ่นดิน ภายใต้วิถีเพชรบูรณ์พอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่า ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริจาคโลหิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระนิรันตราย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีเชิญสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีถวายวุฒิบัตรโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเจริญพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายอาการพระประชวร พิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันรพี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี จัดโดยศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ และหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ สมัยประชุมสามัญสมัยที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมชี้แจงต่อคณะอนุกรรมาธิการจังหวัด กลุ่มจังหวัด อบจ.กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาผู้แทนราษฎร พิธีเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีการเปิดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมรับทุกสถานการณ์อุทกภัยรูปแบบบนโต๊ะ Table Top Exercise หรือ ที ที เอ็กซ์ ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กรอบความร่วมมือการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษาจากอปท.ของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมาธิการศึกษาขั้นพื้นฐานในจังหวัดเพชรบูรณ์ อัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ว่าการอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมอบรม Beauty Business Leader พัฒนานักธุรกิจเสริมสวยมืออาชีพ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศการสอบคัดเลือกกรณีที่มีเหตุพิเศษไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ และตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตกรรมสาธารณสุขปฏิบัติงาน กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม มีการจัดนิทรรศการวิทยาศาสตร์จากสถานศึกษาในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ และกิจกรรมการประกวดแข่งขันสเต็มเซลล์ สเต็ม Education ส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยอำเภอชนแดนและอำเภอวิเชียรบุรี ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยอำเภอลมเก่า ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมความคืบหน้าโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ สมัยประชุมสามัญ สมัยที่สอง ครั้งที่สอง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรแพทย์แผนไทย ในการทำเวชปฏิบัติทางการแพทย์แผนไทย การสักด้วยยาน้ำมันสมุนไพรระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในปัจจุบัน และเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ เนื่องจากผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สังคมและสภาวะเศรษฐกิจของโลก พิธีเปิดการอบรมหลักสูตรผู้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพชุมชน สาขาวิชาชีพการกีฬา สาขาให้บริการทางด้านกีฬา อาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายระดับสาม พิธีเปิดโครงการอบรมสัมมนาให้ความรู้ด้านการปฏิบัติงานแก่ผู้ปกครองท้องที่ ในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานปกครองท้องที่ ท้องถิ่นระดับอำเภอ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการเป็นศูนย์ทดสอบ โทเฟิล ไอ ที พี โทเฟิล Institutional Testing Program พิธีเปิดกิจกรรมสตรีสานสัมพันธ์สร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน กสพจ.เพชรบูรณ์สัญจรครั้งที่สี่ บรรยากาศการสอบคัดเลือกข้าราชการอบจ.เพชรบูรณ์ให้ดำรงตำแหน่งต่างสายงาน จากสายงานประเภททั่วไปให้ดำรงตำแหน่งสายงานประเภทวิชาการจำนวน สี่ ตำแหน่ง จำนวน สี่ อัตรา พิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ แปด ประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ แปด ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมหารือข้อราชการ รับมอบติดตามนโยบายและภารกิจของจังหวัด ร่วมรับฟังการแถลงข่าวจัดประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด แห่งในพื้นที่อำเภอบึงสามพัน พิธีส่งมอบเตียงผู้ป่วยตามโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งมอบรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่แบบดิจิตอลพร้อมยูนิตทันตกรรม เข้าตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการดำเนินงานก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ ณ ศูนย์เรียนรู้ราชพฤกษ์ ตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์กับสถานประกอบการโครงการจัดทำบันทึกลงนามความร่วมมือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมรับฟังเสวนาแนวทางการพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนด้วยพลังชุมชน ภายใต้โครงการเสวนาแนวทางการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจสู่ผลประโยชน์อย่างยั่งยืน